เสื้อเชิ้ต10สี10สไตล์ที่สามารถใส่ไปทำงานได้เก๋ๆ แถมเรียบหรูมองยังไงก็ไม่มีเบื่อ อันเนี้ยเสื้อเชิ้ตพร้อมกางเกงเป็นของแบรนด์ The Bow นะคะ มาเริ่มกันที่สีดำ มีความสุขุมนุ่มลึกใส่ได้ทุกโอกาส แล้วตัวเนี้ยเขาเป็นผ้าไหมอิตาลี เกรดพรีเมียมไม่บางไม่แนบเนื้อ แล้วใส่สบายระบายอากาศได้ดีมากๆ ต่อด้วยสีน้ำตาลอ่อนความผ้าลื่น จะยับยากมากๆ แทบไม่ต้องรีดเลย ตัวเนี้ยจะเหมาะกับวันที่เร่งรีบสุดๆ ต่อมาจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ มีความหวานๆมั่นอกมั่นใจ ไปทำงานไปคาเฟ่ชิลๆได้เลย ใส่พร้อมกางเกงสีดำเขาจะมียางยืดด้านหลัง match กับเสื้อได้ทุกสีจริงๆ เขาจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์แบบเนื้อนุ่ม มีกระเป๋าทั้งสองข้างซิปรูดง่ายไม่สะดุดที่สำคัญกางเกงทำให้ขาเราดูเรียวขึ้น ไม่ว่าจะเชิ้ตสีไหนก็ให้ความเรียบหรูดูแพง เป็นสีที่ใส่แล้วขับผิวมากๆ มีเสน่ห์แบบไม่ต้องทำอะไรเยอะ ถือว่าเป็นเชิ้ตที่สวยไม่ซ้ำใครสไตล์เกาหลี ตัวเนี้ยเขามีให้เลือกถึง 8 ไซส์ ตั้งแต่ S M L XL 2XL 3XL 4XL 5XL เข้าได้ทุกสรีระจริงๆ แถมตัวกางเกงก็มีตั้งแต่ไซส์ S ถึง 4XL ใส่ง่ายใส่คล่องเหมาะกับวันที่เร่งรีบของสาวๆ มากๆ เลย แล้วแค่ match accessory กับกระเป๋าเข้าไปก็คือดูดีมากๆ แถมยังสวยเป๊ะตลอดทั้งวัน มองยังไงก็ไม่มีเบื่อ